Sejam bem-vindos à Hora do Medo.
ครับ
私はついに死神もフォローも超越した存在となったのだ。
อย่างเท่เลย ครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Bleach Mobile สาม ดี ครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่เซิร์ฟจีนครับเพิ่งเล่นมาแต่ก่อนก็เล่นอยู่นะครับแต่ตอนนี้ได้มา เล่นใหม่ครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับเนื่องจากว่าไม่ได้เข้านานหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ เวลยี่สิบแล้วมันก็มีตัวละครใหม่เข้ามาแล้วนะครับ มาดูกันครับว่ามันจะมีตัวอะไรกันบ้างก็มีตัวที่ทุกคนรอคอยครับเป็น ไอเซนนะฮะ แลกมณีสี่สิบนะครับผม ตัวนี้เลยครับผม อย่างเท่ โอ้โหมาอย่างสวยอย่างหล่อเลยทีเดียวกับ ซุยฟงหัวหน้าหน่วยนะครับส่วนซาเอลอพอลโล ก็ต่อด้วยกันเลยนะครับผมก่อนอื่นเรามาซาเอลก่อนอื่นเรามาขอโทษครับไอเซนก่อนเลยครับผม ก็จะมีของ ด้าน ตัวนี้นะครับผม ใช้ไอเซนตัวนี้ตัวหลักนะครับผมก็หลังนี้เลยครับผม ตัวลิงก์มีแต่หกดาวสามดาวขึ้น โอ้โห มีแต่ตัวพิเศษทั้งนั้นเลยนะครับผม อือหือ โอเคครับต้องใช้ถ้าใช้ไอเซนตัวนี้เป็น ตัวจับคู่ครับ โอ้ ส่วนมากบวก เอช พี นะครับผม โอเคครับเข้ากับ skill ครับผม skill แรกครับ โอ้โห damage สี่ร้อยเลยเหรอเนี่ย โอ้อย่างแรงเลยอะ สี่ร้อยยี่สิบ ถ้าปลดปล่อยครับผม ห้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับโอ้โหมันแรงจัด ห้าร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม โอ้แรงมาก ถ้าใช้ยืนข้างครับ บวก damage สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้อะไรไม่รู้ครับอ่านไม่ออกฮะน่าจะดีอยู่เหมือนกันนะ โอเคครับเราไปทดสอบบัตโซกันเลยดีกว่านะครับผม
さあ、始めようか。
เป็นอย่างนี้นะครับดีธรรมดาครับ โอ้โห เสียงไหนครับผม โอ้โหอย่างสวยเลย skill แรกครับ
絶望する。
โอ้โหติดหลับด้วยนะครับผม skill สองครับ
絶望する。
โอ้โห นานเลยครับผม ติด น่าจะเป็นมึนงงหรือเปล่านะฮะ ลองใหม่
絶望する。
โอ้โห โอเคครับ skill หลักครับผม
本当に恐ろしいのは目に見えぬ裏切りですよ。
skill หลักก็ไม่มีอะไรนะครับผม
目に見えぬ裏切りですよ。
อันนี้น่าจะเป็นเจาะเกาะนะฮะ
絶望する、絶望する。
passive เจาะเกาะด้วยนะ นี่ครับปลดปล่อยกันเลยดีกว่าครับ
私はついに死神もフォローも超越した存在となったのだ。
อื้อหือ อย่างเท่เลย สีธรรมดาครับผม อ๋อ ปล่อยสามแฉกไปด้วยนะครับ
本当に恐ろしいのは目に見えぬ裏切りです。すぐにわかるさ。本当に恐ろしいのは
โอ้โห
目に見えぬ裏切りですよ。絶望する。絶望する。本当に恐ろしいのは目に見えぬ裏切りですよ。絶望する。
โอ้ติดอันนี้ห้าวิเลยครับผมนะถือว่านานอยู่นะเนี่ย
絶望する。
อันนี้ติดประมาณสองวินะ
絶望する。
นี่ครับ มาต่อกันที่ skill เชื่อลบครับผม
終わりにしましょう。
เป็นทำลายเกาะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม ส่วนตัวนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเป็นอะไรนะ ทีครับผม เราไปต่อกันที่ซุยฟงหัวหน้าหน่วยกันดีกว่าครับ สำหรับตัวไอเซนเมื่อกี้ แลกมณีสี่สิบกับหิ่งห้อยพระจันทร์นะครับผม โอเคมาต่อกันนะผม ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสามดาวนะครับ เพราะว่าถ้ามีหกดาวมันก็ต้องมีทดลองหมดโซนะครับผม โอเคครับเราไปดูกันที่ skill กันเลยดีกว่านะครับผม อันนี้ damage สามร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ damage สามร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนปลดปล่อยครับ สร้าง damage สี่ร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม อันนี้จะเป็น สี่ร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ skill เชื่อลบครับ สร้าง damage สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม skill อิจิโกะครับ อันนี้เมื่อตีธรรมดา สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อ skill สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ลด cooldown สิบห้า วินะครับ โอเคครับผม เราไปดูกันที่ตัวลิงก์เลยดีกว่าครับผม ส่วนมากก็จะเป็นตัวค่ายพิเศษนะครับผม ก็จะมีตัวของซุยฟงที่เป็นตัวธรรมดานะครับ สองดาว ที่เหลือก็เป็นค่ายพิเศษหมดเลยครับผม ส่วนเมื่อใช้ซุยฟงเป็น ตัวลิงก์ครับ ก็สลับของเขาก็บวก Attack ไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม โอ้โห ก็ถือว่าใช้ได้ครับ แต่ว่าใช้เป็นลิงก์นี่แค่ หกเจ็ด ตัวเองนะครับผม โอเคครับ เราไปทดสอบกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับ ซุยฟงหัวหน้าหน่วยนะครับผม ซุยฟงนี่อยู่ที่หน่วย
遊んでやろう。
หน่วยลับนะครับผม skill ที่หนึ่งครับ
こっちじゃ。
こっちじゃ。退屈じゃのう。
ห้ามปลดปล่อยเกาะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
こっちじゃ。こっちじゃ。
โอเคครับ ปลดปล่อยครับผม
化け猫とはご挨拶じゃな。せっかく遊びに来てやったというのに。退屈じゃのう。
ก็ถือว่านานนะครับนี่ สกิลที่หนึ่งครับ
春心と呼ばれたわしの動き、お主に見切れる。
ติดมึนงงด้วยนะครับผม
これまでじゃのう。
อันนี้น่าจะเป็นคำสาปหรือเปล่าครับ สามวิเลยทีเดียวนะครับผม
退屈じゃのう。こっちじゃ。
ถือว่าติดนานอยู่นะครับ สกิลช่วยลบครับ
退屈じゃのう。
ก็ก่อลดกับห้ามปลดปล่อยนะครับผม
こっちじゃ。
ก็จะมี damage เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจาะเกราะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ร่างแข็งด้วยนะครับ น่าจะนานเหมือนกันนะครับผม โอเคครับ เราไปต่อกันที่ซาเอลอพอลโลดีกว่าครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม สำหรับอันก่อนนะครับ ก็ไม่ได้รีวิว ซาเอลอพอลโลนะครับผม แต่นี่แล้วก็มามีเข้ามาแล้วนะครับ ไปเลยดีกว่า
そそられないなあ、全然。
อ๋อ อย่างสวยเลย สำหรับสกิลที่หนึ่งครับ มีการพุ่งเข้าไปนะครับ สกิลที่สองครับ น่าจะติดพันธนาการหรือเปล่านะฮะ แต่ก็ถือว่านานนะครับ
そら、終わり。
อัลติเมทครับผม อู้ นาน
ご苦労様、諸君。
โอเคครับ ปลดปล่อยครับผม
すすれ、俺にからす。
โอเค
終わりだよ。
สกิลที่หนึ่งครับ
見せてあげるよ。鑑賞会は強制参加だよ。見せてあげるよ。ほら、終わりだよ。
だな。
ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ skill ช่วยรบครับผม
ご苦労様、諸君。
เราไปดูรายละเอียดของซาเอลอพอลโลกันดีกว่าครับ ตัวนี้ได้ใช้เป็นตัวลิงก์กับตัวยืนข้างนั้นจะดีที่สุดนะครับผม โอเคไปดูรายละเอียดกันครับ แล้วสำหรับ skill ครับผมสร้าง damage สามร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้สร้าง damage สามร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม skill ปลดปล่อยครับ skill ที่หนึ่งเป็นสร้าง damage สี่ร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม skill ที่สองสร้าง damage สี่ร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับหลังปลดปล่อยครับ สำหรับ skill ช่วยรบครับ สร้าง damage สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับตัวซาเอลอพอลโลนะครับผม skill อีจิโกะครับผมก็ลด cooldown สิบห้าวินะครับผม ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะ เพิ่มอะไรนะครับ น่าจะเป็นพวก Attack ไม่ก็เกราะนะครับ ผมก็ส่วนไอเซนนี้ก็กำลังจะเข้าไทยนะครับ ไอเซนนอยโทราล่มซาเอลอพอลโลล่ม แล้วก็ เนลล่มนะครับผมกับตัวนี้ก็ยังไม่เห็นวี่แววว่ายังไม่เข้าไทยเลยนะครับ ส่วนฮิราโกะชินจิ หัวหน้าหน่วยนะครับ ก็ยังไม่เข้านะครับผม ก็น่าจะเข้าเร็วๆนี้นะครับแล้วผมจะ ทำคลิปรีวิวมาให้ดูกันเป็นคลิปต่อไปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างคลิปใหม่ๆมานะครับ ครับผมก็จบกันไปสำหรับคลิปนี้ครับรีวิวตัวละครใหม่ที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยนะครับ แต่ว่ากำลังจะเข้า เมื่อเข้าเซิร์ฟจีนเร็วๆนี้เองนะครับ ก็ผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ